กราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการสักกีรายการความเกิดนะครับ และวันนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า All Star Tower Defense นะครับเอาละครับวันนี้ผมก็จะมารีวิว God โกคู 6 ดาวนะครับ ดูซิว่าจะเป็นยังไง เราจะไปลุยกันในด่านนี้นะครับ ไปลุยกันเลย เอาละครับเราจะไปในด่านโทริโกะนะครับ ด่านนี้ก็จะเป็นด่าน Infinity นะครับ กดเริ่มเลยนะ เริ่มเลย ตรงนี้เลย สีเขียวนี้เลยนะครับ โอเค รอแป๊บสักครู่หนึ่งนะครับ ดูสิ เราจะได้ถึงเว็บเท่าไหร่เชียว จะไปรีวิวในตัวเลย นี่เลย จะเป็นอะไรไหมครับครับผมขอเล่นคลิปสักหน่อยหนึ่ง เอาละครับ นี่นะ จะวางบูม่าไว้ตรงนี้ แล้ววางโกคูไว้ตรงนี้ นี่ เดี๋ยวรอมันวิ่งมาก่อน แป๊บหนึ่ง ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ นี่ วางตรงนี้เลยนะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นการคูณ 2.5 นะครับ จะไวนิดนึง แล้วขั้นแรกก็อัพบูม่าก่อนนะครับ ก็ต้องรอไปเรื่อยๆ จนมอนวิ่งมา พอวิ่งมาก็ ตั้งไว้เลยตรงนี้ ยังไม่พออีก โอเค พอแล้ว นี่นะครับ ขั้นแรกก็จะตีแบบนี้ นี่ ตีแบบนี้ เอาใหม่ดูชัดๆ มันอาจจะเร็วเกินไป ดูดีๆนะครับ อย่าให้มันวิ่งมาก่อน วิ่งอย่างไวเลย เป็นการรีแบบเร่งด่วน นี่ ระยะก็จะประมาณนี้นะครับ เราอัพขั้นที่2แล้ว 400 ดูสิ โจมตีเหมือนเดิมไหม เหมือนเดิมเลยครับ ระยะก็เท่าเดิม แต่ว่าเพิ่มเติมที่ damage เหมือนเดิมนะครับ ไหนดูซิ ค่าอัพอีกขั้นหนึ่ง จะเหมือนเดิมไหม เหมือนเดิมไหมเนาะ เหมือนเดิม ไม่คิดจะเปลี่ยนท่าโจมตีเลยไงอัพบูมาอีก โอเคครับ ในขณะที่รอเราก็จะเต้นรอนะครับ รอเงินนะครับ อัพบูมาเหมือนเดิม ขั้นต่อไปก็ขั้นที่3 2,000 นะครับ ขั้นที่1 400 ขั้นที่2 750 ขั้นที่3 2,000 นะครับ
Just wanna say, hey world, hey world, hey world.
นี่
You make me feel.
ก็โจมตีเหมือนเดิมนะครับ พอขั้นที่3มันก็เริ่มเปลี่ยนท่าโจมตีนะครับ
Hey, my beautiful.
ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่
You give me reason to live.
แบบนี้เลย
You give me wings.
โอเค อาบูมาฟาร์มไปเรื่อยๆ
Hey world.
ตอนนี้เราก็มาถึงเว็บที่10แล้วนะครับ กำลังฟาร์มเงินอยู่เลย ก็ยังไม่ได้เลย โอ้โห ขั้นที่5ทำไมแพงจัง
It's such a
อัพขั้นที่4ก็เป็นเหมือนเดิมนะครับ โอเค เราจะทำการเร่งคลิปต่อเลยนะครับ ขออนุญาตนะครับ โอเคนะครับ ต่อเลยนะครับ นี่ เราก็จะอัพบูมาไปเรื่อย แล้วก็รอฟาร์มเงินสักครู่หนึ่ง นี่ขั้นที่4นะครับ ขั้นที่5ใช้เงินเยอะจังวะ 25,000 เหรอ 25,000 นะครับ นี่พอเราอัพแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ เพิ่มเอฟเฟกต์ พออัพขั้นสุดท้าย อัพเลยนะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็เหมือนเดิมนะครับ โอเคครับคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดเตือนนะครับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย